อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนที่รักชาว อาร์ วี ทุกคนเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอดีเรอีกแล้วนะจ๊ะ เออสำหรับผมก็น่าจะเป็นผ่าโนหนึ่งอยู่แล้วนะครับน้องๆ <laughs> โมไปอีกนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็จะมาจับ Sinestrea ป่านะครับ ก็คือผมว่าแม่งน่าจะเป็นป่าที่เล่นยากที่สุดในเกม อาร์ โอ วี แล้วนะครับ ก็จัดไปครับ อันนี้ก็มา solo rank rank Commander สามนะ เออ ก็ตัวมันเล่นยากอะเนาะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นสำหรับ rank ตั้งแต่ rank bronze จนไปถึงคอน ยี่สิบ ดาว สามสิบ ดาวเลยแล้วกัน เพราะว่าวิธีเล่นมันจะคล้ายๆกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวิธีการเล่นนะครับ คือหลักๆเลยเนี่ย ถ้าเราอันนี้แนะนำแบบโซโล่นะ เพราะถ้ามีเพื่อนเราก็ต้องไป gank กับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เดินเกมกันอะไรนะครับ แต่ถ้าเราเล่นโซโล่เนี่ย แนะนำว่าให้เราฟาร์มให้รวยๆนะครับ แบกทีมเอาแบบโดยการใช้เงินนะ สู้ fight แล้วพาทีมเล่นนะครับ ประมาณนั้น ให้ทีมเกิดตามเรานะ โอเค จังหวะนี้ผมใส่นะ ไม่รอดีครับผม ไม่รอดีครับผม อันนะ ตุ้ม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 มาดิ โอ้โห แตกไปหนึ่งครับ โจ๊กเกอร์เอาไปให้หนึ่งตัว ตุ้ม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  อื้อหือ โจ๊กเกอร์เก็บไปอีกสอง โอเคครับ โจ๊กเกอร์ได้หมดเลยนะ จังหวะนี้ โอเค ก็สำหรับ Sinestrea เนี่ย เป็นตัวละครที่ต้องใช้ item เยอะอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันจะมี mage poke อย่างเช่น ยูเอ อิก อิกกี้นะครับ ลิเลียนานะ ซึ่งจะเป็นตัวละครที่ตัวเราเนี่ยไม่ชอบมากๆ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องเล่นโดยการใช้เลือดน้อยๆนะครับ เก็บ stack เลือดน้อยเพื่อให้เราวิ่งไวขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมเวลาโดน poke ปุ๊บ ระยะ ultimate เราจะไม่สามารถดูดเลือดถึงนะครับ พอมันดูดไม่ถึงเราจะเล่นลำบากมากนะ เพราะฉะนั้นน่ะเวลา อ่าจะเล่น Sinestrea ผมแนะนำให้หยิบ โอ้เนี่ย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 ไอ้พวกนี้ผมไม่ชอบนะครับ ไอ้มูลาดพวกตัวที่มันจับไม่ได้เนี่ย โอเค ถอยก่อน ก็เวลาเล่น Sinestrea ก็แนะนำให้หยิบตอนเราเจอกับตัวละครที่เน้นตีในระยะใกล้แล้วกันนะครับ เออ ส่วน mage ก็อาจจะเป็นพวกแบบอะไรอะ อีกนิดหรือตัวละครที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ skill poke แรงขนาดนั้นนะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูตาย กูตาย โอเคครับ เดี๋ยวเราฟาร์มไปก่อนนะ ตัวละครมันค่อนข้างใช้ item เยอะนะครับ ก็แนะนำให้เล่นฟาร์มกันไปก่อนนะ ในตั้งแต่ rank แบบ บอลยันแบบว่า ยี่สิบ ดาว สามสิบ ดาวได้เลยนะครับ คือมันเล่นเล่นสไตล์นี้เลยนะ เวลาโซโล่เนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันไม่ค่อยรวมกันเท่าไหร่นะครับ มันแล้วแต่ตานะ เออ แต่ถ้าตาไหนแบบไม่มีใครรวมกันอย่างเงี้ย เราก็จะเล่นง่ายนะครับ เราแยกดันฟรี เรารวยเราก็แบกทีมนะครับ เหมือนเรารวยแล้วเราไปพาทีมเล่นอะทุกคนเข้าใจ feel ไหม เออ เหมือนเรารวยแล้วทีมเราแบบโหโดนกดยับแต่เรารวยมาก มาดิ มาดิ เอาดิ ซอยไป ซอยไป ตาย แตกหนึ่ง โอเค กูได้ค่าแล้วเว้ยเฮีย ชิวๆก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ชิวๆนะ อย่างตอนนี้ดู อันนี้ Commander สามนะ ยังมีคนเล่น Darcy offlane อีกอะไอ้เหี้ย <laughs> เออ มันก็ยังแบบว่างูปลาปลาอยู่นะ rank พวกนี้นะครับ แต่ก็อันนี้ผมมาแนะนำแนวทางสำหรับเพื่อนๆที่ เออยังไม่ได้ขึ้น con แล้วกัน เออ มันโซโล่ได้แบบเนี้ยครับ เราฟาร์มยับยับเลยนะ เห็นไหมสังเกตไหมฝั่งตรงข้าม อุ้ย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 เหี้ยพูดปุ๊บมึงมาปั๊บเลยเหรอ <laughs> ไปก่อนแล้วครับ มาดิ มาดิ อ่า แท็กเลนครับเหมือนเดิมครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ เออ ตัวเรามันต้องใช้ item ระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ผมที่ผมพูดในเรื่องวิธีการเล่นตั้งแต่ rank bronze ถึง rank con ยี่สิบสามสิบดาวเนี่ย ผมพูดหมายถึงว่าป่าทุกตัวก็สามารถทำเหมือนกันได้หมดนะ ได้นะ เล่นได้ตายหมด ตายหมดครับผม โอเค แตกไปหนึ่ง ตายหมดอะไรแตกไปหนึ่ง <laughs> โอเค ก็เอออีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครที่เพื่อนๆอยากเล่นแล้วรู้สึกว่ามันเกิดยากหรือตายง่ายนะครับ อย่างเช่นตัวแรกเลยก็คือ Sinestrea นั่นแหละ นี่เดี๋ยวผมค่อยพูดนะ ขอใส่แค่นี้ก่อน มาดิ ulti ดูดเลือดไปดิครับผม มาดิ ตาย นี่ครับ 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 นี่ เราชนะ เราจะชนะทางตัวละครพวกนี้นะครับ แต่อันนี้คือเซฟิล่าเขามาช่วยนะ แต่จริงๆเขาไม่ช่วยผมก็ไหวนะครับ เพราะเราตีธรรมดาดูดเลือดค่อนข้างแรงนะ ไอตัวเนี้ยยืนดูดเลือดกับม้าได้เลยนะครับ Sinestrea เนี่ย ถ้าม้าควบม้าแล้วแบบไล่หวด คุณยืนเฉยๆตีปุ๊บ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 ม้าตายนะ มันดูดเลือดไม่ทัน Sinestrea นะครับ Sinestrea มันดูดเลือดแรงมากนะ อืม ส่วนวิธีการเล่น เออสำหรับตัวละครที่คุณคิดว่าคุณอาจจะตายง่ายนะครับ ผมแนะนำให้เอาพลังแฝงตายเกิดมานะ อันนี้จะเป็นส่วนช่วยในการฟาร์มของเราได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เสีย timing นะ เวลาเราตายปุ๊บเรากดเกิดมาเรามาฟาร์มต่อนะครับ ผมจะแนะนำเป็นแบบอ่ะ Sinestrea ดาซี่ด้วยอ่ะดาซี่ Sinestrea รันดอร์นะครับ ถ้าใครยังเป็นมือใหม่อยู่นะ แล้วยังไม่มั่นใจในเรื่องของวิธีการเล่นอะไรเงี้ย กลัวจะแบบตายแล้วฟาร์มไม่ทันอ่ะ เออ ให้เอาตายเกิดมานะครับ ตายนะ โอ้ตุ้ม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 แตกไปอีกหนึ่งนะครับผม โอเค มา มา กูไล่ยันบ่อนะ ตุ้ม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 อู้เจ็บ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  โอ้โห มึงนี่หลาย step เหลือเกินนะ ไอ้เหี้ย หลาย step เหรอฮะ ตาย อืม โอเค ก็อย่างชิลนะครับผม นี่ตอนนี้สังเกตเงินผมหนึ่งตลอดนะ เล่นยังไงก็ได้ให้รวยนะครับ เล่นแบบ solo rank อะ ถ้าอย่างที่ผมบอก ถ้าทีมมันไม่ออกันไม่แบบมาแยกดันกันอย่างตัวละครอย่าง Sinestrea มันเก่งมากอยู่แล้วครับสำหรับหนึ่งหนึ่งนะ รันดอร์ Sinestrea ตัวละครที่มันแบบโซโล่คีล่าอย่างเงี้ยหนึ่งหนึ่งกับมันนะค่อนข้างจะสู้ยากนะ เพราะฉะนั้นเราเล่นคนเดียวนี่น่าจะดีสุดนะครับ เออ แล้วเราก็อย่างที่ผมบอก เราก็ไปพาทีมเล่นนะ เวลาเรารวยนะครับ ไม่ใช่ว่ามึงฟาร์มจนรวยแล้วมึงก็ไม่ทำอะไรเลย มันก็แพ้อยู่ดีนะครับ เพราะทีมเรามันต้องมันต้องเล่นเป็นทีมอะมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นๆโหดาซี่แม่งตัด buff กูไปแล้วเฮียเดี๋ยวนี้ตุ้ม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 ตาย มาดิเลือดน้อยแต่ก็ยังห้าวอยู่นะ อีกตัวหนึ่งผมผมได้รี skill นะครับ มาดิ มาดิ อุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรครับ มีตายเกิดนะ เห็นปะนี่คือข้อดีของการเล่นพลังแฝงตายเกิดนะครับ คือเนี่ยพอเราตายปุ๊บใช่ไหม แทนที่เราจะเสียเงินเสีย wave เสียอะไรอย่างเงี้ย เสีย timing ของเราอะเรากลับกดเกิดมาเพื่อฟาร์มต่อได้นะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของพลังแฝงนี้นะ แต่อย่าไปกดใช้มั่วซั่วนะครับ แบบว่าเวลหนึ่งคุณตายคุณไม่ต้องไปกดนะ ถ้าคุณกดตอนเวลหนึ่งนี่คุณแบบโอ้โหโคตรพลาดนะครับ เพราะว่ามันมันไม่จำเป็นต้องเกิดเร็วขนาดนั้นก็ได้นะ เออ เพราะว่าต้นเกมมันยัง cooldown ไม่นานนะครับสำหรับตายเกิดนะ เอ้ยสำหรับการวิเกิดอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็แนะนำเท่านี้นะ อืม แต่ไม่ได้ใช้ได้ทุกตัวนะเว้ย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมเออ ก็ใช้ได้แหละ ถ้าตัวละครที่ต้องใช้ item มากๆผมแนะนำนะครับ ใช้ item เยอะๆนะครับ ต้องแบบว่าหาเงินรวยๆเพื่อเอา item มาไล่ไล่หวดอะไรเงี้ยนะครับ แนะนำให้เอาพลังแฝงตายเกิดมานะครับ ค่อนข้างดีนะเออแต่ก็หลักๆก็จะเป็นตัวละครที่เกิดยากๆ อย่างเช่นแบบโอ้ยทีมเล่นไงอะตุ้ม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 โอ้ยจะตาย จะตายหมด จะตายหมด มาดิ มาดิ มาดิครับ ผมมีมีตายเกิดอีกอะมีเด้งเลือดอีกนะ ตายหมดตี้นะครับผม โอเค สกอร์เก้าหนึ่งนะ ก็ค่อนข้างชิลนะครับ เดี๋ยวเราตี Dark Slayer กับทีมก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ Sinestrea นี่ผมแนะนำให้เล่นนะ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบป่าที่ค่อนข้างจะเล่นยากนะครับ เออ ผมว่าถ้ามัน เอ้ย โอ้ ผมว่าถ้ามันแบบ buff ในเรื่องของ ultimate น่ะ คือแบบให้ไกลขึ้นอีกหน่อยอ่ะ ผมว่าจะจะโหดมาก จะโหดเลยนะครับ เพราะว่าข้อเสียของ Sinestrea คือมันแพ้ตัวระยะ แล้วพวกตัว burst ระยะอย่างเงี้ยมันมีค่อนข้างเยอะ ยิ่ง mage นะ ทูเลน ลิเลียนา อิกกี้นะครับ ยูเอะนะ ตัวละครที่ poke ระยะไกลอ่ะ แม่งไม่ชอบเลยอ่ะ อย่างมูลาดอีกอย่างเงี้ย มูลาดที่สับแบบว่าเราดูดเลือดมันไม่ได้ เวลามันพุ่งมาสับเราเราตายฟรีอะไรเงี้ยนะ เออ มาดิ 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 เอ้า ไอ้เหี้ยนี่หลุดเหรอ หลุดก็แตกไปซะ โอเคครับ ตามนั้นแนะ ปล่อย Dark เลนกลางเลยนะฮะทุกคน เวลาเขา fight กันเนี่ยเราปล่อยเลนกลางไปเลยนะ ตุ้ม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 อุ้ยต้องมีตัวเจ็บอุ้ยต้องมีตัวเจ็บกูบอกแล้วมาดิมาดิ ดูดเลือดครับ ถอยก่อนโอเคแบกมาอีกหนึ่ง ก็สังเกตนะเวลาเราโดนซีซีเนี่ย ulti เราสามารถใช้ได้นะครับนอกจากจะโดนล็อกโดนจับนะถึงจะใช้ไม่ได้นะ โอ้ยมาดิ โอเค ตีป้อมกลางไปก่อนเดี๋ยวครับผม จังหวะนี้ นี่ครับนี่ก็คือการเล่นป่าที่ผมว่าน่าจะเล่นยากสุดในเกมละนะครับไม่ค่อยมีคนเล่นกันด้วยนะเพราะตัวละครมันอย่างที่ผมบอกจริงๆนะ คือเจอตัวโป๊กระยะอย่างเงี้ยมันสู้ยากละนะครับ เอาเอ้ยโอ้โหเนี่ยไม่ชอบเลยเวลาแม่ง ulti หมุนมาแล้วดูดไม่ได้เนี่ยนะครับ เออ แย่เลยวะทุกคน <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ตายเกิดผมยัง cooldown ไม่เสร็จเลยนะเพราะว่า เรามัน late จัดเอ้เกมมันไวจัดนะครับเราฟาร์มจนรวยแล้วนะ เห็นไหมพอเรารวยปุ๊บ ทีมก็จะเล่นได้ตามเราเลยนะครับ เพราะว่าเราจะพาทีมเล่นนะไม่ใช่ว่ารวยแล้วไปเล่นคนเดียวมันก็สู้ไม่ไหวนะครับคือเล่นได้คนเดียวในเลนอะแต่สุดท้ายแล้ว ถ้าเจอพวกอห้าแล้วทีมเราอยู่สามคนสี่คนแล้ว damage ไม่ถึงยังไงก็แพ้อยู่ดีนะครับ ต้องพยายามแบบหรือไม่ก็ต้องดันบ้านอะเออถ้าคุณจะเล่นแบบว่านี่ก็ดันบ้านให้แตกไปเลยเพราะว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้โชว์แบบเล่นแบบดักเลยนะผมเดินเรื่อยๆตลอดเวลาเลยนะ จริงๆ Sinestrea มันยืนหายตัวดักดักก็ได้นะครับแบบเคลียร์ creep สูงไว้แล้วก็ยืนหายตัวรอฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์แล้วก็ฆ่านะครับ มันทำได้เหมือนกัน เออเออเออเอ้ย อะไรอะมาดิ ผมมีเคียวแล้วผมห้าวนะผมมีอันไอ้นี่ passive แลกเลือดด้วยนะครับ ก็เลยห้าวหน่อยนะ โอเค โอ้ เจ็บนะเดี๋ยวเราตีป้อมเก็บ stack นะครับรอฝั่งตรงข้ามมากันแล้วเราก็ปาใส่เขานะ อย่างเงี้ยตุ้ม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 อุ้ยจะตายจะตายอลีจะตาย เอามาดิ ผมมีเคียวอยู่กลัวที่ไหนอะ เล่นเลย เอาให้สุดแล้วหยุดในบ่อครับโอ้ย เคียวแตกมาดิแลกเลือดไปก่อนครับหนึ่งทีจังหวะนี้ครับสี่กูมา อุ้ย สองพัน ตาย ตายตายหมดโอเค จบเกมครับผมสำหรับตานี้นะดูดาซี่กูดิ ดาซี่ rank ดาซี่ offlane ใน rank Commander สามนะทุกคนโอเคก็ mega kill แบบงงๆนะครับตอนนี้ อะไรวะเนี่ยกูตีตัวละทีนะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเล่น Sinestrea นะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าถ้าไปเล่นใน rank สูงๆก็อาจจะต้องแบบใช้ step มากกว่านี้หน่อยนะครับโอเคก็ขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับไปละ bye